โอ้กัปตัน มาปล้นเรือเฮ้ยมันมีลูกน้องด้วยเหรอ ฝั่งซ้ายเหรอ ช่างแม่งกูเปิดแม่งเลยปูมปูมโดนโดนโดนเสากระโดงเรือ อีลิทกัปตันปะ เมื่อกี้ทำได้1,800นี่1,800 13 นาทีโอ้ทันอยู่ทัน easy มั้ง โอ้ใครชนกู มึงชนกูทำไมฮัลโหล โอ้เรือแม่งโคตรใหญ่อะเหี้ย ตุ้มตุ้มตุ้ม ยิงปืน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 โอ้16,000คนเอา แรงจัดแรงจัด